สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ผมจะขอนำเสนอตัวแท่นพับ 2 ฟุตกับแท่นพับ 4 ฟุตนะครับสองตัวนี้เรามีของพร้อมส่งได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวแท่นพับ 2 ฟุตกันก่อนนะครับข้อดีของตัวนี้เลยนี่นะครับฟันเป็นขั้นบันไดนะครับผมแล้วเราสามารถปรับฟันเข้าออกได้นะครับโดยมีสเกลทั้ง2ด้านนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีการปรับความแน่นของตัวใบมีดนะครับผมข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งคือเรามีทับหลัง ให้นะฮะเวลาเราจะพับงานทุกชิ้นเนี่ยก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองพับตัวแท่นพับ 2 ฟุตให้ดูนะครับนี่คือชิ้นงานของลูกค้านะฮะที่เขาจะมาลองพับกันดูนะครับผมก็พับไม่ยากเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็พับได้หนาอยู่ที่ขนาด 1.5 มิลเลยนะครับเหล็กนะครับผมเดี๋ยวลองให้พี่หนึ่งลองมาพับดูครับผม ครับนี่ก็ชิ้นงานนะครับดีดูดีเลยครับผมนะฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้ผมก็จะส่งให้ลูกค้าเขาดูนะฮะข้อดีอีกตัวหนึ่งก็คือฟันตัวนี้เป็นการถอดฟันอิสระนะครับเราจะพับกล่องหรือพับถาดพับได้หมดเลยนะครับโอเคส่วนต่อไปเราจะไปดูกับแท่นพับ 4 ฟุตนะครับตัวนี้ก็ขนาดความกว้างอยู่ที่1.20 เมตรนะครับพับได้หนาอยู่ที่ขนาด 1.6 มิลเหล็กนะครับข้อดีของตัวนี้คือเรามีลูกตุ้มมาให้ละนะครับเพื่อลดแรงของคนพับนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีทับหลังให้เหมือนเดิมนะครับมีขาตั้งให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมเราก็จะมาลองพับตัว 4 ฟุตนี่เหมือนกันให้ดูนะครับ โอเคตัว 4 ฟุตเนี่ยคือข้อดีคือก็ออกมาเป็นตัว L ก็พับออกมาฉากสวยเลยนะครับข้อดีของตัวนี้เนี่ยสมมุติเราจะพับ 45 หรือพับ 90 องศาเนี่ยเราจะมีตัว stopper อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะเป็นตัววัดว่าเราจะพับ 45 90 มันจะเป๊ะทุกชิ้นนะครับผมครับวันนี้ผมก็อยากจะฝากแท่นพับทั้ง 2 ตัวนะครับมีทั้งขนาด 2 ฟุตแล้วก็ 4 ฟุตนะครับส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกับคอนเทนต์ที่ด้านบนได้เลยนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ